初恋这件小事，我来打卡啦！
ทำถึงเกินค่ะ เมื่อเพจ Facebook ที่มีชื่อว่าหนังสือจีนเหล่ากง ได้แชร์คลิปของพี่สาวจีนคนหนึ่งที่ทำคลิปตามรอยหนังรักเรื่องดังของประเทศไทย อย่างเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก โดยพี่สาวจีนในคลิปนะคะ เธอก็ได้สวมชุดนักเรียนไทย แต่งตัวเป็นน้องน้ำนางเอกของเรื่องที่รับบทโดยสาวใบเฟิร์นพิมชนก ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าพี่สาวจีนคนนี้เธอทำออกมาได้น่ารักมาก และที่สำคัญนะคะ ใบหน้าของเธอยังคล้ายกับสาวใบเฟิร์นอีกด้วย
初恋这件小事，我来打卡啦！
ภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักก็เป็นเรื่องราวความรักในวัยมัธยมของรุ่นน้องม หนึ่ง อย่างน้องน้ำที่พยายามพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน เพราะไปแอบชอบรุ่นพี่ม สี่ สุดฮอตอย่างพี่โชน ซึ่งรับบทโดยหนุ่มสุดหล่ออย่างมาริโอเมาเลอร์ โดยเรื่องนี้นะคะก็เป็นรูปแบบความรักที่น่ารักแล้วก็อาจจะเคยเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน อย่างคำกล่าวที่ว่าในชีวิตจริงทุกคนต่างมีพี่โชนและน้องน้ำเป็นของตัวเองทำให้หนังเรื่องนี้โดนใจผู้คนจนขึ้นแท่นเป็นหนังไทยในดวงใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นอกจากจะโดนใจคนไทยแล้ว หนังเรื่องนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ทั้งทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักกับประเทศไทยมากขึ้น แถมยังทำให้ชาวต่างชาติอยากมาเที่ยวประเทศไทยแบบพี่สาวจีนคนนี้อีกด้วย เรียกได้ว่าน่าชื่นชมและก็น่าชื่นใจจริงๆเลยค่ะ ส่วนตัวก็ต้องขอสารภาพเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งหนังไทยเรื่องโปรดของแอดเลย เวลาดูแล้วก็นึกถึงพี่โชนของตัวเองจนเผลอยิ้มออกมาทุกที แล้วลูกเพจล่ะคะ มีหนังไทยเรื่องไหนในดวงใจกันบ้าง หรือมีพี่โชนน้องน้ำในชีวิตจริงแบบแอดกันหรือเปล่า อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์เล่าให้แอดฟังกันบ้างนะ
初恋这件小事，我来打卡啦！